เป็นไง ดูเอฟเฟกต์เผ่ามิง นี่ นี่ โอ้โห เท่จัด โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็ ออกมาทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับเผ่า V สี่ ล่าสุดนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงมีเผ่าอะไรกันบ้างนะครับเอฟเฟกต์จะสวยแค่ไหนก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับย้ำว่าคลิปนี้เดี๋ยวพี่บอกกิจกรรมย้ำกิจกรรมอีกรอบหนึ่งสำหรับการแจกพาร์ทผลถาวรแล้วก็ดาบโยรุถาวรนั่นเองใครอยากได้ก็อย่าลืมฟังดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนั่นเองนะครับมาเหมือนเดิมนะครับก่อนเปิดคลิปนะครับเราก็ต้องไปสุ่มผลกันก่อนนะครับใครมีสูตรอะไรนะครับสำหรับสูตรผลปีศาจนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันเออเดี๋ยวพี่ลืมบอกอันนึงสำหรับร้านค้าตอนนี้นะครับตอนนี้มัน reset ละนะครับตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นนะครับแพ็คเหมาหมดไปละนะครับตรงนี้นะเห็นไหมหายไปเลยนะครับแล้วก็มาทีนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสุ่มผลเลยแล้วกันนะครับสำหรับผลปีศาจเนาะ เดี๋ยวพี่จะสุ่มตรงนี้ blox fruits ตรงนี้โอเคแล้วก็กดได้เลยไปครับไม่รู้ว่าตอนนี้สุ่มได้หรือยังนะอ่ะสุ่มไปเลยครับผมสูตรพี่เดินมาสุ่มโง่ๆเลยเฮ้ย เฮ้ย โคตรดี ไอ้ผล control เฮ้ยนี่มันผลขอบแดงครับ ของจริงครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยววางให้ดูครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพี่วางให้ดูครับนี่เป็นไง สุ่มได้จริงแน่นอนครับอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าก่อนละกัน ว้าวดวงดีว่ะใครมีสูตรอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับตอนนี้ผล control พี่น่าจะมีสองผลนะ ผลไหนเอ่ยนี่ไง ได้สองผลเป็นที่เรียบร้อยอุ้ยทำไมดวงดีจังเดินมาสุ่มแบบโง่ๆนะครับใครมีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่มีสูตรแบบเด็ดๆตึงๆแบบได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับก็คือเผ่า V สี่ ที่หลุดออกมานะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดึงคันโยกแล้วเนี่ยเราจะสามารถ เอ่อเข้าไปได้นะครับเข้าไปข้างในได้นะครับแต่ว่า ยังไม่สามารถทำภารกิจได้นั่นเองนะครับจะ เป็นเพราะอะไรมาอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไปตามไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับลิงก์เว็บเนี่ยใครที่อยากสุ่มอยากซื้อนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับในส่วนเว็บนี้เนี่ยก็จะมีไก่ตันเริ่มต้นเวลตันนะครับในราคาห้าสิบเก้าบาทตอนนี้สต็อกสามร้อยแปดสิบห้ากว่าดีเลยนะครับใครอยากซื้อก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากลุ้นดวงนะสุ่มไก่ตันราคาหนึ่งบาทนะครับมีโอกาสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอยู่ที่ดวงเราล้วนๆนะครับสุ่มทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหกหมัดตึงๆนะครับสุ่มดาบคู่โอเด้งสุ่มผลตื่นนะครับในราคาแปดสิบเก้าบาทนะครับข้างล่างก็จะเป็นผลพระตื่นตอนนี้หมดสต็อกไปแล้วขายดีจัดๆนะครับแล้วก็จะมีโมจิตื่นนะครับโอ้โหในเว็บเพิ่งสต็อกเลยเนี่ยดูดิสี่สิบหก ไอ ดี นะครับตื่นทุก skill ย้ำว่าตื่นทุก skill นะครับซื้อปุ๊บได้ปั๊บพร้อม พี วี พี เลยนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับสุ่ม mastery สามร้อยถึงหกร้อยนั่นเองในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นเว็บนี้เลย Red Shop บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับที่นี่มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนช่องแอดมินนะครับเขาบอกว่า วี สี่ นะครับก็จะเป็นเผ่า วี สี่ ที่หลุดออกมานะครับแต่ว่าเขาบอกว่าวันที่หกเดือนมกราคมเนี่ยจะอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับอันนี้เป็นเหมือน title เหมือนภาพตัวอย่างเฉยๆนะครับแต่พี่จะพามาดูความสวยงามครับโอ้โหเผ่ามิ้นเผ่ามิ้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าสวยสวยจัดนะครับจากอันเดิมแบบไม่เท่าไหร่อ่ะแต่มาดูอันใหม่แบบสุดจัดนะครับเอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับเปลี่ยนแบบไปเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับอันนี้เครดิตจากช่อง YouTube เลยนะครับนี่ช่อง YouTube Gamer Robot เลยของแอดมินนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะกอให้ดูนะครับปุ๊บโอ้โหโคตรเท่ดูอันนี้รวมทั้งหมดเลยนะครับยืนยืนหน้ากระดานเลยดูดิมีแต่มีแต่เผ่าสวยๆดูเอฟเฟกต์คือแบบอลังการมากนะครับผมนี่ดูโอ้โหดูแต่ละเผ่าครับนี่เป็นไงดูเอฟเฟกต์เผ่ามิงนี่นี่โอ้โหเท่จัดนะครับดูโอ้โหใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับนี่โอ้โหเผ่าฉลามเผ่าฉลาม <laughs> เผ่าเงือกวะโอ้โหโคตรสวยนะครับนี่เฮ้ยเผ่าเงือกมีหางอย่างสวยโอ้โหแต่ละเผ่านี้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยอลังการนะครับผมนี่โอ้โหอันนี้เขา stream สดนะครับผมเพิ่งแบบจบ stream ไปนะครับพี่ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าแต่ละเผ่าเนี่ยโอ้โหอลังการจัดนะครับผมอันนี้เป็นเผ่ากูลนะครับผมดูเอฟเฟกต์เผ่ากูลเฮ้ยเชี่ยสวยสวยจริงใครมีความคิดเห็นยังไงสวยไม่สวยยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยนี่มันดูดแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยอลังการจัดดูเฮ้ยนี่แหละดูตอนดูดนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหแล้วสองตัวนั้นมันก้มด้วยไงดูดีๆนะดูดีๆสองตัวนั้นมันก้มลงอ่ะแล้วมันเหมือนดูดเจอดูดดูดเลือดอ่ะดูดิโหยเท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดแล้วก็จะมีนี่เผ่ามนุษย์ใช่ไหมโอ้โหเท่จัดดูเอฟเฟกต์ มอยากให้มาไวๆจังนะครับแต่ว่าในในคอนเทนต์เขาบอกว่าวันที่หกนั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็นำภาพมาจากช่อง YouTube นะครับกิจเกมมิ่งนั่นเองนะครับหรือกิจเกมเมอร์วะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับนี่นะครับเขาก็มาเข้ามายืนหน้าประตูนะครับแล้วก็นับเวลาถอยหลังพี่ก็ดู stream เขาอยู่นะครับแล้วก็ พอเวลาถอยหลังเนี่ยไปดึงคันโยกปั๊บเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปข้างในได้แต่ว่ายังทำภารกิจอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเขียนว่า coming soon นะครับแปลว่าเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะมาวันที่หกตามที่แอดมินเขา stream ไว้นั่นแหละนะครับนี่เขาเขียนหรือว่าใครไม่เชื่อพี่เนี่ยก็สามารถ มาที่เกาะนี้แล้วก็เข้ามาดูนะครับอ่า full moon ปุ๊บแล้วก็เข้ามาดูข้างในมันจะเขียนว่า coming soon นะครับพอเราดึงคันโยกปุ๊บประตูจะเปิดนะครับจะสามารถเข้าไปข้างในได้เดินวิ่งอะไรได้ต่างๆนะครับแต่ว่าก็คือ เหมือนแบบยังทำภารกิจอะไรไม่ได้ประมาณนั้นนะเพราะว่า ภารกิจมันยังไม่มาก็คือเขาบอกว่าวันที่วันที่หกนั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาน่าจะหกน่าจะเจ็ดประมาณนี้ครับแต่แต่ แต่เอฟเฟกต์แต่ละเผ่าเนี่ยพี่บอกเลยว่าสวยจัดนะครับใครชอบเผ่าไหนก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับผมเนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่มาย้ำกติกาการแจกอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการแจก พวก part โมจิถาวรนะครับแล้วก็มีดาบยูรุถาวรนะครับในส่วนนี้นี่พี่ทำคลิปแจกไว้ในช่องเรียบร้อยแล้ว นะครับกติกาก็ประมาณว่าเม้นชื่อเฟซใส่แฮชแท็ก brees channel แล้วก็สิ่งที่อยากได้แค่นั้นเองแล้วก็กดแชร์ลงกลุ่ม Blox Fruits นะครับ ยี่สิบแชร์แค่นั้นเองนะครับก็จะมีโอกาสได้นั่นเองนะแต่ว่า อย่าคอมเมนต์คลิปนี้นะไปคอมเมนต์คลิปที่พี่อ่า ยังไงที่ที่พี่แจกในคลิปนั้นนั่นเองนะครับก็น่าจะอยู่ในช่องนั่นแหละที่พี่แจกไว้นะครับผมแล้วก็จะมี แจก Robux ฟรีๆด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ากลุ่ม พี่มาครบสิบห้าวันนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกฟรีๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวลิงก์กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Robux ลุ้นรับ Robux ฟรีๆแล้วก็จะมีเสื้อเปิดขายด้วยนะครับสำหรับเสื้อราชาผลตื่นพี่ออกแบบเองกับมือนะครับราคาสิบ Robux นั่นเองครับก็ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ